ประชาชนต้องเฝ้าระวังสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องหลังจากมีฝนตกหนัก ขณะที่อบจ.ตรังเสริมสร้างความรู้ให้แก่ประชาชนด้านการรู้เท่าทันการรับมือภัยธรรมชาติ รายละเอียดของข่าวติดตามได้จากสายชนธรรมกุล ณัฐนนท์สิทธิชัยในข่าวตรังยามบ่าย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะมาติดตามชมข่าวตรังยามบ่ายนะคะ ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก กับเราสองคนค่ะ วันนี้นะคะก็คงต้องเริ่มต้นที่ข่าวแรกนะคะ
ใช่ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องของฝนฟ้าอากาศค่ะ ซึ่งก็ตกหนักติดต่อกันมาเป็นเวลาหลายวันแล้วนะคะ
ค่ะ
ซึ่งจังหวัดตรังค่ะก็มีการประกาศเตือนนะคะ ให้พี่น้องประชาชนเฝ้าระวังสถานการณ์ภาวะฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องนะคะ อาจเกิดน้ำท่วมฉับพลันแล้วก็ดินโคลนถล่มได้ค่ะ จังหวัดตรังนะคะได้ออกประกาศเตือนภัยสภาวะอากาศโดยกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศเตือนภัยล่าสุดเมื่อเช้าวันนี้นะคะ ว่าร่องมรสุมกำลังแรงได้เลื่อนมาพาดผ่านภาคกลางตอนล่าง เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมภาคใต้ฝั่งตะวันตกและทะเลอันดามันมีกำลังค่อนข้างแรงลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนตกชุกและมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่ขอให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ระมัดระวังอันตรายจากภาวะฝนตกหนัก ส่วนคลื่นลมในทะเลอันดามันมีกำลังแรงนะคะ โดยมีคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร และในบริเวณฝนฟ้าคะนองและใกล้เคียงมีคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ขอให้ชาวเรือระมัดระวังอันตรายในการเดินเรือ แล้วก็เรือเล็กนะคะ บริเวณทะเลอันดามันควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ ก็ต้องเตือนย้ำกันนะคะว่าประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงนะคะ
ค่ะ
โดยเฉพาะพื้นที่ที่ใกล้เชิงเขานะคะเนื่องจากว่าดินอาจจะอุ้มน้ำไว้หลายวัน
ค่ะ
แล้วก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ อันนี้เป็น
ใช่ค่ะ ก็เตือนภัยพี่น้องที่อยู่ใกล้ๆน้ำตกด้วยนะคะน้ำป่าไหลหลากด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ด้วยใช่ค่ะ
แล้วก็ชายฝั่งทะเลก็ระมัดระวังด้วยค่ะ
ค่ะ มาถึงเรื่องของการสร้างองค์ความรู้นะคะ ต่อเนื่องมาจากเรื่องของภัยธรรมชาตินะคะ
ค่ะ
ทางอบจ.ตรังก็ได้มีการสร้างองค์ความรู้ให้กับประชาชนค่ะ ด้วยการอบรมเรื่องของการเฝ้าระวังภัยพิบัติธรรมชาติค่ะค่ะวันนี้นะคะ นายสมจิตคงฉางรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังก็ได้เป็นประธานในพิธีเปิด โครงการสัมมนาการเฝ้าระวังภัยพิบัติธรรมชาติแก่ประชาชนจังหวัดตรังค่ะ ซึ่งจากสถานการณ์ภัยพิบัติที่นับวันจะรุนแรงมากขึ้นนะคะ จนสร้างความเสียหายแก่ชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน และเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศแล้ว โดยสาเหตุของการเกิดภัยพิบัติส่วนหนึ่งก็มีผลสืบเนื่องมาจากการกระทำของมนุษย์ ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรัง จึงตระหนักถึงผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นจากภัยพิบัติธรรมชาติจึงได้จัดโครงการดังกล่าวขึ้นค่ะ เพื่อให้ประชาชนได้รับความรู้ ความเข้าใจ และการมีส่วนร่วมในการเฝ้าระวังภัยพิบัติ ตลอดจนเป็นการบูรณาการร่วมกันระหว่างหน่วยหน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เกี่ยวกับการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ซึ่งก็มีผู้เข้าร่วมสัมมนากว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ คนนะคะ ทั้งนี้ก็เพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปในทิศทางเดียวกัน และก็สามารถช่วยเหลือประชาชนได้อย่างทันท่วงทีค่ะ
ค่ะ ก็ต้องมีการเตรียมการป้องกันเฝ้าระวังภัยตลอดนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
คือไม่ใช่ว่ามีภัยแล้วถึงจะมาตื่นตัวกัน เราต้องมีการตื่นตัวกันก่อนจะมีภัยมา
ใช่ค่ะ การเตรียมการป้องกันนะคะ
ใช่ค่ะ
และเมื่อเกิดภัยขึ้นแล้วก็ต้องมีสติแล้วก็สามารถรับรู้ในการที่จะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ มาต่อกันที่เรื่องของสุขภาพกันบ้างนะคะ ช่วงนี้นะคะก็ถ้าเป็นไปได้สำรวจเรื่องของสุขภาพกันบ้างนะคะ
กันเยอะๆนิดนึงค่ะ
ค่ะ ทางแพทย์นะคะก็เตือนประชาชนค่ะ ควรปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพด้านการบริโภคนะคะ เนื่องจากขณะนี้ก็พบว่าคนไทยมีภาวะน้ำหนักสูง เอ่อ เพิ่มสูงขึ้นด้วยค่ะ
ถ้าเรากันได้ตรงนี้เนี่ยก็โอกาส
นายแพทย์สมบัติพดุงวิทยาวัฒนานะคะ รองผู้อำนวยการกลุ่มภารกิจด้านบริการปฐมภูมิและงานประกันสุขภาพ โรงพยาบาลตรังค่ะ กล่าวถึงสถานการณ์ภาวะน้ำหนักเกินว่า ขณะนี้มีแนวโน้มที่สูงนะคะ แล้วก็จากข้อมูลการสำรวจสภาวะสุขภาพคนไทยประมาณได้ว่าปัจจุบันประเทศไทยมีผู้ที่มีภาวะน้ำหนักเกิน จนถึงระดับอ้วนมากกว่า สิบเจ็ด ล้านคน และพบอีกว่าในแต่ละปีนะคะ คนไทยเป็นโรคอ้วนนะคะ เพิ่มขึ้นร้อยละยี่สิบห้า จากประชากรทั้งหมดค่ะ สาเหตุหลักนะคะ เนื่องจากบริโภคการบริโภคของประชาชน นิยมบริโภคอาหารฟาสต์ฟู้ดนะคะ ประ- ประเภทน้ำอัดลม แล้วก็บริโภคอาหารที่มีไขมันสูงเพิ่มมากขึ้นค่ะ แล้วก็ขาดการออกกำลังกาย ทำให้เอ่อเกิดโรคแทรกซ้อนตามมา เช่นโรคหลอดเลือดสมองตีบนะคะ โรคอัมพฤกษ์ อัมพาต โรคหัวใจ โรคมะเร็ง แล้วก็เป็นมากอันดับต้นๆ ซึ่งในส่วนของจังหวัดตรังก็มีการพบผู้เสียชีวิตจากภาวะโรคแทรกซ้อนจากภาวะโรคอ้วนนี้นะคะ เพิ่มสูงขึ้นด้วย ทางด้านรองผู้อำนวยการกลุ่มภารกิจด้านบริการปฐมภูมิและงานประกันสุขภาพนะคะ ก็ได้ฝากเตือนประชาชนค่ะ ในเรื่องการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพ ด้านการบริโภคและการเคลื่อนไหวออกกำลังกายนี้นะคะ ก็ควรจะ เขาเรียกว่าออกกำลังกายบ้างเพื่อลดผลกระทบจากโรคดังกล่าวค่ะ
ประสบปัญหานี้เยอะมากนะครับ ถ้าดูจาก สาเหตุการเสียชีวิตของคนตรังเนี่ย อันดับหนึ่งตอนนี้ที่เราทราบก็คือมะเร็งนะอันดับสองรองลงมาก็จะมีพวกหัวใจหลอดเลือดนะครับ แล้วก็หลอดเลือดสมองนะรวมในนี้นะครับ แล้วก็อุบัติเหตุ มันจะอยู่อันดับสามสี่อันดับนี้สลับกันแต่ว่าถ้ารวมๆแล้วหัวใจหลอดเลือด ก็จะเป็นถ้ารวมๆแล้วบางทีขึ้นมาต้นๆเหมือนกันนะบางทีสองมั่งหนึ่งมั่งแต่ถ้าตายเสียชีวิตในโรงพยาบาลส่วนใหญ่ก็จะเป็นสาเหตุจากอันนี้นะครับ
ค่ะ ก็โรคอ้วนนะคะ
ค่ะ
ถือว่าเป็น โรคแรกที่เริ่มต้นของการนำมาซึ่งโรคต่างๆ
เป็นโรคอื่นๆใช่ค่ะ
ใช่นะคะอันนี้ก็
ยังไงก็ต้องดูแลเรื่องสุขภาพด้วย ช่วงนี้คุณณัฐนนท์ได้ทราบว่าไปออกกำลังกายด้วย
วันเว้นวันค่ะ ช่วงนี้นะคะ เนื่องจากว่าภาวะโรคอ้วนเริ่มเข้า
ค่ะ
มีภาวะแทรกซ้อนเข้ามาอย่างรุนแรงเช่นกัน
ใช่แล้วก็ต้องดูแลนะคะ เพราะว่าเขาเรียกว่าถ้าเป็นผู้หญิงอย่างเราเรานี่พอเริ่มอายุเขาเรียกว่าย่างเข้าเลขสามเนี่ยเขาเรียกว่าวิธีการเบิร์น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ สาม เผาผลาญไขมันเนี่ยค่ะ
สุขภาพเผาผลาญนี่มันจะน้อยลง แล้วก็ต้องดูแลตั้งแต่เนิ่นๆด้วยนะคะ
ใช่นะคะ
ใครที่เป็นผู้สูงอายุบางท่านก็ออกกำลังกายการดูแลสุขภาพตั้งแต่ด้วยค่ะ
นะคะ ใช่ค่ะก็เลือกทานอาหารที่ อาจจะทานเท่าเดิมแต่ว่าเปลี่ยนจากแป้งเป็นผักเพิ่มมากขึ้นนะคะก็อิ่มเท่าเดิมเหมือนกันแล้วก็ลองดูนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
มาถึงเรื่องของวันนี้นะคะก็เป็นวันดีค่ะที่นักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคตรังได้ร่วมกันจัดงานไหว้ครูและบวงสรวงพระวิษณุกรรมค่ะเทพแห่งวิศวกรรมไทยค่ะ ค่ะเช้าวันนี้นะคะที่วิทยาลัยเทคนิคตรังค่ะนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคตรังก็ได้ร่วมกันจัดพิธีไหว้ครูและบวงสรวงพระวิษณุกรรมค่ะโดยนอกจากจะมีพิธีไหว้ครูเพื่อรำลึกถึงคุณงามความดีที่ครูที่ศิษย์มีต่อครูแล้วนะคะก็ยังมีพิธีพราหมณ์ในการบวงสรวงพระวิษณุกรรมที่นักศึกษาเทคนิคและคณะครูอาจารย์ให้ความเคารพค่ะโดยพระวิษณุกรรมนะคะตามความเชื่อคือเป็นเทวดานายช่างใหญ่ของพระอินทร์ตามตำนานได้กล่าวว่าเป็นผู้สร้างเครื่องมือสิ่งของต่างๆให้เกิดขึ้นและเป็นแบบอย่างให้กับมนุษย์สืบมาซึ่งช่างไทยแขนงต่างๆนะคะก็ได้ให้ความเคารพบูชาพระวิษณพระวิศวพระวิษณุกรรมในฐานะครูช่างหรือเทพแห่งวิศวกรรมไทยค่ะนอกจากนี้นะคะก็ยังมีการมอบเกียรติบัตรให้แก่ครูสอนดีและครูแสนดีค่ะก่อนจะมอบทุนการศึกษาให้แก่นักศึกษาจำนวน สี่สิบห้า ทุนทุนละ สองพัน บาทค่ะทั้งนี้นะคะวิทยาลัยเทคนิคตรังปัจจุบันก็มีนักศึกษาจำนวน สองพันสามร้อย คนใน สิบเจ็ด แผนกวิชาค่ะและมีครูอาจารย์ หนึ่งร้อยห้าสิบ คนค่ะโดยล่าสุดนะคะทางวิทยาลัยเทคนิคตรังได้เปิดสอนระดับปริญญาตรีเป็นครั้งแรกในสถาบันการอาชีวศึกษาภาคใต้เขตสองในสาขาเทคโนโลยียานยนต์ค่ะซึ่งก็เพิ่งจะเปิดสอนไปเมื่อวันที่ สิบ มิถุนายนนี้เองนะคะโดยมีนักเรียนรุ่นแรกเข้าศึกษาจำนวน
ค่ะ
สามสิบเอ็ด คนค่ะและคาดว่าในอนาคตอันใกล้นี้นะคะก็จะทำการเปิดสอนในระดับปริญญาตรีอีกหลายสาขาอาทิสาขาการท่องเที่ยวไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์และก็การก่อสร้างนะคะซึ่งปัจจุบันค่ะการศึกษาทางด้านสายอาชีพของวิทยาลัยเทคนิคตรังได้รับการยอมรับนะคะโดยนักศึกษาที่จบการศึกษาออกไปนั้นก็ไม่เพียงพอต่อตลาดแรงงานค่ะซึ่งวิชาชีพส่วนใหญ่ที่ตลาดแรงงานต้องการก็คือวิชาชีพด้านยานยนต์ด้านไฟฟ้าช่างกลโรงงานช่างเชื่อมและก็อีกหลายสาขาอย่างไรก็ตามนะคะทางวิทยาลัยเทคนิคตรังก็ได้เปลี่ยนแปลงปรับปรุงหลักสูตรคุณภาพการศึกษาให้ได้มาตรฐานศึกษาที่ดีที่สุดด้วยค่ะ
ใช่ค่ะก็วันนี้เป็นวันไหว้ครูของหลายๆสถาบันด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ระลึกถึงพระคุณของคุณครูด้วยแล้วก็ต้องตั้งใจเป็นศิษย์ที่ดีด้วยค่ะ
คุณครูด้วยค่ะ ค่ะ
ช่วงต่อไปนะคะ มาติดตามชมนะคะ ในส่วนของสารคดีความสุขของแผ่นดินนะคะ วันนี้นำเสนอตอนปราชญ์ของแผ่นดินในสีแก้วลายค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเข้าพระราชหฤทัยในความเป็นไปของเมืองไทยและคนไทยอย่างลึกซึ้งและกว้างไกล ได้ทรงวางรากฐานในการพัฒนาชนบทและช่วยเหลือประชาชนให้สามารถพึ่งตนเองได้มีความพออยู่พอกินและมีความอิสระที่จะอยู่ได้โดยไม่ต้องยึดติดกับเทคโนโลยีและความเปลี่ยนแปลงของกระแสโลกาภิวัตน์ทรงวิเคราะห์ว่าหากประชาชนพึ่งตนเองได้แล้วก็จะมีส่วนช่วยเหลือเสริมสร้างประเทศชาติโดยส่วนรวมได้ในที่สุด นายสีแก้วลายเป็นหนึ่งตัวอย่างที่ประสบความสำเร็จด้วยการน้อมนำแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้จนเป็นบุคคลหนึ่งที่ได้รับการยกย่องให้เป็นปราชญ์ชาวบ้านเป็นบุคคลผู้เป็นเจ้าของภูมิปัญญาชาวบ้านและนำภูมิปัญญามาใช้ประโยชน์ในการดำรงชีวิตจนประสบผลสำเร็จด้วยการทำการเกษตรไร่นาสวนผสมบนเนื้อที่แปดไร่ปลูกพืชผลไม้และสมุนไพรชนิดต่างๆ
เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย <coughs> แหลกของคุณคนที่นี่เขาก็ทำเศรษฐกิจพอเพียงกันแล้วนะครับแต่ว่าพอมา ช่วงหลังเนี่ย พอหน่วยงานของรัฐเนี่ยมันบูมเข้ามานะครับเศรษฐกิจพอเพียงเรียกคุณไปประชุมให้ความรู้ต่างๆเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงนะครับเรามาคิดว่าชาวบ้านเนี่ย ก็เพิ่งรู้ว่าเออเนี่ยเราเราทำอยู่แล้วนี่ครับก็มันไปตรงกับที่ว่ากองในหลวงโครงการพระราชดำริกองในหลวงว่าเศรษฐกิจพอเพียงที่ว่าตานเน้นลงมาก็คือต้องการให้คุณประหยัดนะครับให้รู้จักมัธยัสถ์ในการจ่ายจ่ายนะครับตรงนี้
ปัจจุบันบ้านของนายสีแก้วลายได้เปิดศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงในพื้นที่ของตนให้คำปรึกษาแก่บุคคลผู้สนใจและรับเชิญเป็นวิทยากรจากหน่วยงานต่างๆจนได้รับรางวัลและเกียรติบัตรในฐานะเกษตรกรผู้ประสบความสำเร็จจากการใช้ชีวิตแบบพอเพียง
เศรษฐกิจพอเพียงนะครับมันมันต่ำกลายเป็นเปือนะครับมันต่ำให้คุณมีความสุขนะครับเศรษฐกิจพอเพียงคือหนึ่งตัวเราปลูกของที่เรากินได้เนี่ยครับ เราก็ไม่ต้องซื้อมันก็ประหยัดนะครับตอนนี้ผมก็มีที่ม่านนะครับมีที่ม่านตอนนี้จาก หน่วยไปห้าหมากนะครับตอนนี้เครือข่ายก็อยู่ในประมาณห้าสิบคนนะครับเราจะเน้นเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยครับที่เราทำกันอยู่นะครับ เพื่อให้คนเหล่านี้นะครับเป็นแกนนำนะครับเพื่อไปเผยแผ่ต่ออีกทีนึงนะครับทีนี้ก็เป็นจุดร่วมของคุณและหลายๆคนนะครับโครงการนี้นะครับถ้าเราหยุด ติดนะครับแล้วนำเอามาจ่ายเนี่ยมันเป็นผลดีกับคุณนะครับก็ต้องขอขอบคุณ นายหลวงนะครับที่ว่าได้ดำริโครงการนี้มานะครับผมกันนึกว่าตรงนี้เจ้าบ้านตัวไปเนี่ยครับเอาตรงนี้ไปจ่ายนะครับก็คงจะได้ดีกับกับทุกๆคนนะครับ